สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำข่าวให้กับแฟนแมนยูเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับแฟนๆหลายๆท่านนะครับที่วันนี้ผมทำสกู๊ปของนิวคาสเซิลนะครับทำคลิปนิวคาสเซิลครั้งสุดท้ายคือปีที่แล้ว ปีนี้นะครับ เรื่องราวของนิวคาสเซิลผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามจัดการข่าวนิวคาสเซิลให้ทุกวันให้ได้นะครับ วันนี้เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจะเคลียร์ทีละประเด็นนะครับที่สิ่งที่แฟนแมนยูเนี่ยได้ถามผมไว้นะครับในบอร์ดนะผมขออภัยไม่ได้ตอบคำถามนะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่การบาดเจ็บของ ตัวของราฟาเอล วารานนะครับว่าตอนนี้เขาจะลงสนามได้หรือไม่นะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลย เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกจะกลับมาในวันเสาร์นี้นะครับก็ แน่นอนที่สุดนักเตะหลังจากกลับจากเบรกทีมชาติมักจะมีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวมานะครับก็ผมโฟกัสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นเกมวันเสาร์ เขาจะบุกไปเยือน เลสเตอร์ซิตี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็การเล่นในบ้านเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเล่นดีอยู่แล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นทีมเยือนในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงนะครับวันเสาร์นี้พลาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ผมให้ดูโปรแกรมก่อนนะ โปรแกรมก่อน คราวนี้เข้าประเด็นละ เรื่องราวของราฟาเอล วาราน ราฟาเอล วารานได้รับบาดเจ็บจากเกมเนชั่นลีก ซึ่งทีมชาติฝรั่งเศส คว้าแชมป์ได้ วารานได้รับบาดเจ็บก่อนหมดเวลาครึ่งแรก ทีนี้ โฟกัสที่ข้อเท้าขวา เกิดอะไรขึ้น ข้อเท้าขวาของราฟาเอล วารานเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับอันนี้ผมเอาจากสื่อต่างประเทศในรายละเอียดเชิงลึกนะครับเขาบอกไว้ว่าดิดิเยเดชองเนี่ย เมื่อเห็นอาการของวารานโดยทีมแพทย์ได้ส่งสัญญาณไปที่ข้างสนามเนี่ย ไดโยอุปาเมกาโนก็ออกมาวอร์มต่อทันทีนะครับทีนี้ แฟนแมนยูเห็นภาพนี้แล้ว ไม่โอเค แน่นอนครับเขาอาจจะพลาดการลงสนามกับเกม ที่จะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้อ่ะ วารานจะพลาดนะ ในขณะที่แฮร์รี่แม็กควายเองอ่ะก็ ยังบาดเจ็บอยู่เหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าตัวของเอริกไบยี่หรือฟิลโจน เอริกไบยี่หรือฟิลโจนจะต้องจับคู่กับลีดิเลิฟ คือเซนเตอร์แบ็กแมนยู2คนไม่มี ทีนี้วารานเนี่ยหลังจากออกมานะครับออกมาจากสนาม ทีมแพทย์ให้ เอาน้ำแข็งเนี่ยประคบไว้ที่ข้อเท้าขวาของวาราน และก็ดูเหมือนว่าเขาสามารถทิ้งน้ำหนักลงได้ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับวารานทิ้งน้ำหนักลงได้นะ แต่ ทีมแพทย์ของฝรั่งเศสก็ยังประเมินอยู่ว่า เขา ไม่น่าจะลงสนามในเกมสุดสัปดาห์นี้ได้ นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ คือประคบด้วยน้ำแข็งอ่ะ แล้วทีมแพทย์ประเมินไว้ว่าสัปดาห์นี้วันเสาร์นี้วารานจะลงไม่ได้นะครับ อัปเดตให้กับแฟนแมนยูตรงนี้ก่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมยังไม่หยุดนะไอ้ตรงส่วนนี้ผมยังไม่เชื่อหรอกว่าจะลงสนามไม่ได้ ผมมาตามดูที่ภาพถ่ายบนเครื่องบิน ภาพถ่ายบนเครื่องบินนะครับก็จะเป็นภาพ ตัวของลาฟาเอล วารานกับพอล พ็อกบาเนี่ย ก็ชี้เหรียญนะครับก็ได้รับแชมป์อ่ะ คว้าแชมป์มาเนี่ย ก็ คือสีหน้าของวารานเนี่ยถ้าผมดูนะครับเขาก็ยังยิ้มปกติอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องเช็คฟิตอีกทีนะครับวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์โอ้ยเหลือเวลา 4-5 วันต้องดูกันนะอันนี้ยังมีลุ้นอยู่เพราะว่าวารานเนี่ยไม่ได้มีไม้ค้ำอะไรนะครับไม่ได้มีไม้ค้ำอะไรผมเชื่อว่านะการฟื้นฟูนะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ย ที่สนามซ้อมแคริงตันเนี่ยซึ่งมันจะมีไอ้ส่วนของทรีทเมนต์นะครับก็ผมเชื่อว่านะ วารานเนี่ย มีโอกาสหายทันนะครับมีโอกาสหายทันคือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยตัวของลินดิเลิฟเนี่ยก็แย่อยู่แล้วนะ แต่ถ้าต้องใช้เอริกไบยี่หรือฟิลโจนไอ้ฟิลโจนนี่ผมตัดเลยผมจะไม่พูดถึงฟิลโจนมากไอ้ตรงเนี้ยผมจะหายจริงผมก็ไม่ใช้นะ ก็นักเตะไม่ได้ลงสนามเลยอ่ะจะไปใช้เขาทำไม เอริกไบยี่ก็ตั้งแต่โอลิมปิกนะครับโอลิมปิกมาแล้วก็มีปัญหาการบาดเจ็บบ้าง สรุปนะกองหลังมันยังไม่พร้อมคือผมเชื่อว่าต้องเข็นวารานลงอ่ะ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ อัปเดตทุกอย่างของวารานให้ฟังหมดแล้วนะบทสรุปของวารานเนี่ยเช็คฟิตสุดท้าย ถึงแม้ว่าทีมแพทย์ของฝรั่งเศสจะบอกว่าจะพลาดการลงสนามในสุดสัปดาห์นี้นะแต่ผมเชื่อว่านะ มันยังเหลือเวลา 4-5 วันเนี่ย ต้องประคบประหงมวารานดีๆนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับก็วันนี้คือบทสัมภาษณ์ไม่เกี่ยวกับการรับปริญญาแล้วนะคราวนี้นะครับเป็นการถ่ายทอดโดยตัวของมาคัสแรดฟอร์ดเองเรื่องของความสำเร็จในการผ่าตัดหัวไหล่ของเขานะครับ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับเปิดใจนะครับเปิดใจว่า อาการบาดเจ็บที่ไหล่ของเขาเนี่ย หายแบบสนิทเลย คือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแรดฟอร์ดบอกเลยนะครับช่วงเวลา64นัดรวมเกมทีมชาติด้วย แรดฟอร์ดเล่น บนพื้นฐานของอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ด้วย นี่คือประเด็นสำคัญนะครับเจ็บด้วยเล่นด้วยนั่นเองฤดูกาล 2020-2021 รวมเกมทีมชาติด้วย หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดนะครับ แรดฟอร์ดบอกว่า ผมจะไม่พูด ว่ามันสิ้นสุดแล้วหรอก อาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ผมเนี่ย แต่ผมจะบอกไว้เลยว่า ผม ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยตั้งแต่ผ่าตัด และผม ได้ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจแล้วคือผมเชื่อเลยนะแรดฟอร์ดแหยง เวลาโดนปะทะหนักๆที่หัวไหล่เนี่ยแหยงแน่นอนครับเขาฝืนเล่นไง และล่าสุด ในเกมที่อุ่นเครื่องกับสโมสรแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับตัวเจ้าตัวก็ยิง2ลูกนะ ชนะแบล็กเบิร์น 3-0 แรดฟอร์ดยิง2ลูกนะครับก็ ทีมแพทย์แมนยู ตามข่าวนะครับ ทีมแพทย์ของ Manchester United ประเมินไว้ว่าเขาจะสามารถเดินทางไปเลสเตอร์ซิตี้ ลงสนามได้ในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ประเมินแล้วนะประเมินแล้วแรดฟอร์ดลงสนามได้หายแล้วนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่ฟานเดอเบกกัน ประเด็นของในค่ำคืนนี้นะ ประเด็นของพออิน โอ้ผมว่ากล่าวหาโซชาแรงไหมโกหกอย่างชัดเจน นี่คือประเด็นสำคัญของพออินนะ พออินนะครับได้ต่อว่าโอเลกุนนาร์โซชานะครับว่าโกหกแดนนี่ฟานเดอเบก ในการที่ดึงเขามาเล่นให้กับ Manchester United คือผมเชื่อว่านะ ก็ผมก็สงสัยเหมือนกับพออินนั่นแหละว่า โซชาเนี่ยต้องสัญญากับฟานเดอเบกแน่นอนเพราะว่า เมื่อหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าแดนนี่ฟานเดอเบกเนี่ย ลุ้นรางวัลบัลลงดอร์นะ ลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ได้ฟอร์มของเขาตอนอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเขาลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ได้ ในช่วงเวลาของการเซ็นสัญญากับ Manchester United เนี่ย ในสื่อต่างประเทศนะเขาบอกเลยว่าฟานเดเบกถูกโซชาเนี่ยกล่อมมากนะครับกล่อมแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดเรื่องของเวลาในการลงเล่น คือฟานเดเบกเชื่อว่า เขาจะสามารถลงเล่นได้สม่ำเสมอ เมื่อมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีนี้เนี่ยประเด็นของโซชาเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ35 ล้านปอนด์ฟานเดเบก มีโอกาสลุ้นรางวัลบอลลงดอแต่วันนี้ฟานเดเบกอยู่ที่มานั่งสำรองตลอด ฟานเดเบกเป็นมืออาชีพ เขาไม่ตอบโต้โอเลกุนนาร์โซชาแต่มันก็ไม่แปลกที่ฟานเดเบกแสดง ท่าทางโมโหในเกมที่เจอกับเบียริว ไม่แปลกครับ มันต้องมีอารมณ์แน่นอน ทีนี้ คุณต้องขายเขา คุณต้องขายเขาในสื่อต่างประเทศเขียนไว้อย่างนี้เลยนะทางแก้ที่พออินแนะนำคือคุณต้องขายเขาออกไปเพื่อให้เขาเนี่ยไปเล่นให้กับทีมใหม่ ซึ่งในวันนี้นะครับในข่าวของสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ย ในตำแหน่งแดนกลางนะครับ นิวคาสเซิลติดต่อขอเซ็นสัญญากับนักเตะแมนยู4คน มีอันดับแรกเลยนะคือมีอองโตนี่มาเซียลเนี่ยเป็นตัวเต็งก่อนเลยดีลแรกแล้วถึงเป็นแดนนี่ฟันเดเบกแล้วไล่มาเป็นเอริกบายี่นะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นเจสซี่ลินการ์ด ซึ่งนิวคาสเซิลจะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้ อันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับถ้าใครไม่ได้ดูข่าวนิวคาสเซิลลองกลับไปดูย้อนเลยผมพูดละเอียดมากเลยนะ ทีนี้โซชาเนี่ยก็พูดเหมือนกับว่าเห็นใจฟันเดเบกเนี่ยตอนเนี้ย ก็บางครั้งการจัดการทีมที่มีนักเตะต่างชาติหลายชาติ แข่งขันกัน มันย่อมทำให้บางคนไม่พอใจอยู่แล้วนี่คือคำกล่าวของโซชา คือโซชาไม่ได้เจาะไปที่ฟันเดเบกอะแต่เดเบกก็รู้นะว่าคุณพูดถึงผมอยู่นั่นแหละนะครับก็คือ ตลาดเดือนมกราคมนี้ ฟันเดเบกจะถูกผลักดันให้ย้ายทีมนะครับผมดูแนวโน้มแมนยูนะต้องปล่อยฟันเดเบกนะเพราะว่าอะไรอะคุณไม่มีเวลาลงเล่นให้เขาเลยมันก็เหมือนกับ Manchester United ปล่อยฟาคุนโดให้สโมสรอาราเบสยืมตัว ทีนี้ก่อนปีใหม่1ธันวาคมเนี่ยชั่วโมงการเล่นของฟาคุนโดต้อง 1,000 ชั่วโมง ออกไปนะครับไม่ 1,000 ชั่วโมง 1,000 นาทีขออภัยนะครับผมจำตัวเลขผิด 1,000 นาที เพิ่งเล่นให้กับอาราเบสได้140 นาที1ธันวาคมนี้ต้อง 1,000 นาที ยกเลิกสัญญาได้ฟันเดเบกต่างจากตรงนั้นคือเขาเซ็นสัญญาถาวรไง รอลุ้นกันนะครับว่าแมนยูจะให้ทางออกฟันเดเบกอย่างไรผมเชื่อว่านะมกราคมต้องขายเดเบกแน่นะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูแบบละเอียดนะครับทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟร็ด เล่นเกมทีมชาติบราซิลผมจำผิดถ้าผมจำหมายเลขไม่ผิดนะเฟร็ดจะสวมเสื้อหมายเลข8ทีนี้ประเด็นสำคัญของเฟร็ดเนี่ย มันอยู่จังหวะที่ ใครนะเฟร็ดป้องกันใครทักษะอันยอดเยี่ยมของอะไรนะหลุยส์ ดิอาซ โอ้ยหลุยส์ ดิอาซเนี่ยทีมชาติโคลัมเบียเนี่ยโหของปอโต้นะยังแจ่มครับเขาโชว์ skill ทักษะการหลบเฟร็ดได้แบบสบายเลยนะครับ แล้วก็ไปกับบอลได้อย่างสุดยอด ทีนี้เฟร็ดเองเนี่ยดูแบบว่าจะไม่ได้อยู่ในความมั่นใจแล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีเลยถึงแม้ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติบราซิลก็ตามกับ Manchester United เนี่ยก็โดนหนักแล้วนะเกมทีมชาติเบากว่าเยอะเลยนะครับก็อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เฟร็ดเนี่ยจะต้องปรับปรุงการเล่นเองนะครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมพิมพ์ Twitter นี้ไว้นะครับท่านลองเข้าไปดูนะผมดูละโอ้โหชั้นเชิงเฟร็ดตอนนี้ไม่มีความมั่นใจเลย และจะลงสนามให้กับแมนยูยังไงประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนโทนีเอลังกากันนะครับแอนโทนีเอลังกานี่ก็เป็นดาวรุ่งของ Manchester United นะครับวันนี้เนี่ยคือการเล่นให้กับแมนยูรุ่น U23 ปีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเล่นปกติอยู่แล้วนะแต่การไปเล่นให้กับสโมสรในฐานะตัวจริงสโมสรที่เขามายืมตัวเนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ควรจะทำมากๆนะครับล่าสุดนะครับเอลังกานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะผมตั้งใจจะเล่นในอังกฤษนี่แหละ และผมก็ได้บอกกับหลายๆสโมสรไปนะว่าหากคุณต้องการให้ผมไปเล่นให้ ก็แจ้งมาที่ Manchester United ได้เลยนี่คือประเด็นสำคัญนะครับก็ในส่วนตัวของเอลังกานะครับเขารักสโมสรออฟบวกนะครับซึ่งเป็นสโมสรที่เขารักอ่ะเขารักสโมสรนี้รวมถึงสโมสรมาโม่ด้วยนะครับทั้งออฟบวกแล้วก็มาโม่เนี่ยก็เป็นอะไรที่เขาอยากไปเล่นนะครับก็ต้องรอสมองสองสโมสรเนี้ย ทำหนังสือขอยืมตัวมานะครับก็จะถูกปล่อยให้ยืมในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับสำหรับแอนโทนีเอลังกานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอล พ็อกบากันนะครับในเกมเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับเราเห็นความยอดเยี่ยมของพอล พ็อกบานะ ไม่เกี่ยวสัญญา ผมให้ดูความสามารถ ทำไม Manchester United ต้องเก็บพอล พ็อกบาไว้ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับว่า มันมีจังหวะที่ผมแปะทวิตเตอร์ไว้อะ พอลเนี่ย ลงมารับบอลเนี่ยหน้าเส้นครับหน้าเส้นไอ้เท่าไหร่18 หลาเหรอประมาณ18 หลา ทีนี้เพื่อนน่ะ แทนที่จะมารับบอลพอพ็อกบานะครับพ็อกบาถูกกองหน้าเขากดดัน เขาประชิดตัวเลยแต่พอพ็อกบาก็ใช้ความฉลาดในการเรียกฟาวล์ แล้วเขาเองก็เหมือนกับว่าเลยครับว่าทำไมคุณถึงปล่อยให้เราโดนกดดันอยู่คนเดียวคือเหมือนกับว่าพอลเองเนี่ยเอาตัวรอดได้นี่แหละคลาสนักเตะระดับโลกอ่ะ พอลเนี่ย ถือว่าสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดูความคิดแล้วก็ความสามารถของเขาสุดยอดนะจังหวะ ที่ holding บอลอย่างเงี้ยนะครับแต่เรียกฟาวเอาเรียกฟาวเอาประมาณนี้นะครับก็เห็นความสามารถของพอลไปแล้วนะ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของประเด็นการย้ายทีมของพอล พ็อกบากับอารอนแรมซี่กันนะครับถ้าใครดูในหน้าหนึ่งนะครับเมื่อสัก 6 7 8 ชั่วโมงเนี่ย 6 7 8 ชั่วโมงที่สื่อออกมาเนี่ย เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องราวของการต่อรองกับยูเวนตุส เนี่ย ได้แจ้งให้กับพอล พ็อกบาทราบนะครับว่าสโมสรยูเวนตุสเนี่ย สามารถจ้างพอล พ็อกบาได้ด้วยเงิน 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น 180,000 ถึง 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น แมนยูให้ 400,000 ปารีสให้ 510,000 แต่ ยูเวนตุสให้ได้เท่านี้ถ้าพอจะมาเล่นนะ ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าการทำธุรกิจของยูเวนตุสนะครับจะใช้อารอนแรมซี่นะ มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดึงพอพ็อกบาไปร่วมทัพยูเวนตุสนะครับคือจะจัดการกับแรมซี่อ่ะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ให้ได้แค่ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับพอนะยูเวนตุสให้นะแต่ถ้าอารอนแรมซี่ที่รับอยู่ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยย้ายเมื่อไหร่นะครับ ค่าเหนื่อยของพออาจจะสูงกว่านี้นะครับซึ่งตอนนี้พอพ็อกบาเองเนี่ย ก็กำลังเดินทางกลับนะครับกำลังกลับกับราฟาเอล วารานที่อยู่บนเครื่องบินนะผมเชื่อว่าจะถึงแล้วนะน่าจะถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้วล่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ดูแล้วแนวโน้ม โอกาสแลกตัวยากอารอนแรมซี่กับพอพ็อกบาใครจะไปแลกนะครับมันต่างกันเยอะนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพกันนะครับก็วันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United เนี่ยกับการดูฟอร์มนักเตะ2คนนะคือแมนยูเนี่ยเซ็นสัญญากับนักเตะ มาหลักๆอ่ะโรนัลโดซานโชราเฟลวารานพวกเนี้ยเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะ ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยตอนดูฟูเจตเนี่ยแหล่งข่าวเขาบอกไว้ว่า Manchester United นะครับจะเซ็นสัญญากับ2นักเตะของ สโมสรเอาคนแรกทีละสโมสรเนาะโอลิมเปียกอส นักเตะคนนี้ชื่อว่ามาดี้กาเมล่านะครับ มาดี้กาเบล่าคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางให้สโมสรโอลิมเปียกอสและทีมชาติกินี อายุ 24 ปีสูง 182 เซนติเมตรนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางสวมเสื้อเบอร์ 4 นี่คืออามาดี้กาเมล่า ที่แมนยูสนใจนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยชื่อว่าอากีบูกาเมล่า อากีบูกาเมล่าเนี่ยโอ้โห คือเอาเรียกสั้นๆว่าเมนดี้ดีกว่าเมนดี้กับอากีบูเนี่ย คนนี้อายุแค่ 20 ปีแค่นั้นเองเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับสวมเสื้อหมายเลข 22 ให้กับโอลิมเปียกอส แล้วก็ทีมชาติกินีเหมือนกัน จะสังเกตนะครับชื่อเต็มเขากาเมล่าทั้งคู่เนี่ย คือในสื่อต่างประเทศเขาไม่ได้บอกว่า2คนนี้เนี่ย เป็นพี่น้องกันนะครับตรงนี้ไม่ได้บอกไว้นะหรือว่าจะเป็นพี่น้องกันนี่ผมไม่แน่ใจนะตรงส่วนรายละเอียดนี้ไม่ได้บอกไว้เพียงแต่ว่าเพลินนามสกุลเหมือนกันนะครับก็ เอา ใช้คำว่ากาเมล่าดีกว่าเนาะอีกคนนึงชื่อเมนดี้เนี่ยนะครับก็2คนนี้นะครับ จะเป็นการเสริมทัพของ Manchester United ในอนาคต ผมใช้คำนี้เลยเสริมทัพในอนาคตเพราะว่าเขาดูฟอร์มไปก่อนเป็นอันดับแรกนะครับการเจรจาการเซ็นสัญญายังไม่เกิดขึ้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอามัดเดียโรกันนะครับวันนี้นะครับสโมสรเฟยนูร์ดเนี่ยได้แสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วนะว่า หลังจากที่อามัดนะครับตอนนี้เหลือ9วันแล้วนะอามัดจะสามารถกลับลงสนามได้แบบเต็มรูปแบบนะครับก็วันนี้นะครับสโมสรเฟยนูร์ดเนี่ยก็จะขอยืมตัวอามัดเดียโรอีกครั้ง หลังจากที่นักเตะคนนี้เจ็บนะครับก็แหล่งข่าวจากเฟยนูร์ด transfer มาร์ครายงานว่าสโมสรเฟยนูร์ดนะครับเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยก็จะขอยืมตัวเดียโรในช่วงของเลก2นะครับก็ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็จะยืมตัวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ายังไงอามัดควรต้องไปเล่นนะเล่นให้กับสโมสรใหญ่ๆนะครับควรจะไปมากเลยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลลิงฮาลันกันนะครับล่าสุดนะครับลาฟายูเต้นะครับซึ่งเป็นรองประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าสโมสรบาร์เซโลนานะครับอาจจะไม่สามารถนะครับที่จะเซ็นสัญญากับเอลลิงฮาลันได้นะครับตัวของลาฟายูสเต เดี๋ยวผมจะลืมผมเรียกว่าลาฟาแล้วกันนะผมว่าจำง่ายดีลาฟายูสเตเนี่ย รองประธานสโมสรเนี่ยบาร์เซโลนาเขาบอกเลยว่าบาร์เซโลนายังไม่สามารถที่จะเคลียร์เรื่องของหนี้สินได้ทันนะครับก็การที่สโมสรในวันนี้เนี่ยจะเซ็นสัญญากับฮาลันเนี่ยแน่นอนใครจะเซ็นกับฮาลันในวันนี้นะคุณต้องเจอการจ่ายเงินก้อนใหญ่มากๆจริงๆนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮาลันระดับสุดยอดก็จริงแต่ขนาดบาร์เซโลนาเนี่ย ยังไม่สามารถเซ็นได้เลยเพราะว่าบาร์เซโลนามีเงินติดสโมสรอยู่ไม่เยอะนะครับประมาณเท่าไหร่นะถ้าผมจำไม่ผิด 17-20 ล้านปอนด์แค่นั้นเองอันนี้ติดสโมสรไว้นะครับก็แจ้งให้กับ แฟนฮาลันทราบประมาณนี้นะครับว่าความหวังในการมาเล่นให้กับ Manchester United ยังเปิดกว้างอยู่นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของสโมสร Manchester United และลิเวอร์พูลนะครับสนใจกาบี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยนักเตะคนนี้ก็เติบโตนะครับขึ้นสู่ชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาเรียบร้อยนะครับทีนี้กาบี้มีโอกาสไปอยู่กับแมนยูไหมคำตอบคือไม่ตอนนี้สื่อพูดไว้อย่างนี้นะ ค่าฉีกสัญญากาบี้คือ50ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 42.4 ล้านปอนด์แมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะฉีกสัญญากาบี้50ล้านยูโรแต่ทีนี้เนี่ย กาบี้เองเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยมีความสุขกับบาร์เซโลนาอยู่นะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยผมก็ต้องการลงสนามให้กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับก็นั่นก็หมายความว่าทั้ง Manchester United และลิเวอร์พูลนะครับอาจจะผิดหวังในดีลของกาบี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับบทสรุปสำคัญผมสรุปอีกครั้งนะ ลาเฟวารานนะครับกำลังขึ้นเครื่องกับพอพ็อกบาเนี่ยกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์อยู่นะครับทีนี้ข้อเท้าขวาของลาเฟวารานเนี่ยจะต้องทำการรักษาทรีทเมนต์นะครับที่แคริงตันก่อน แล้วก็ในสื่อต่างประเทศคาดการไว้ว่าลาเฟวารานเนี่ยจะถูกเข็นให้ลง จะไม่เอาฟิลโจนจับคู่กับลีดิเลิฟแน่นอนหรือจะเป็นเอริกบายี่จับคู่กับลีดิเลิฟอันนี้ทำได้นะแต่ผมเชื่อว่า Manchester United จะต้องเข็นวารานลงให้ได้นะครับเพราะเซนเตอร์แบ็กตัวหลักจะเสียไป2ตัวไม่ได้ต้องเหลือไว้สักคนหนึ่งที่พอเล่นได้นะครับก็แมนยูจะแข่งขัน 3 ทุ่มตรงในวันเสาร์หน้านะ16 ตุลาคมนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องราวของการเสริมทัพนะครับก็จะเป็นดีลที่ผมบอกไปเนี่ย สองนักเตะของโอลิมเปียกอสนะครับแล้วก็เรื่องราวของแดนนี่ฟันเดเบกยังคงเป็นประเด็นร้อนนะเพราะว่า Manchester United นะครับจะต้องเสียนักเตะ4คนเลยนะในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับก็ว่านิวคาสเซิลเนี่ยเล็งเป้าหมายอยู่นะครับแล้วก็อีกเรื่องราวสำคัญนะครับเรื่องราวของพอล พ็อกบาเนี่ยสัญญาก็ยังไม่ต่อนะครับแต่เขาแสดงให้เห็นแล้วนะวุฒิภาวะเขาเป็นนักเตะระดับโลกนะครับก็เอามาแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ